ยารับประทานเนี่ยก็จะมีอันที่เราใช้เป็นบ่อยๆเลยนะครับ แบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะนะครับ ซึ่งตัวที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยขออนุญาตพูดชื่อเลยก็ได้ครับ เป็นด็อกซีไซคลินนะครับ เพราะว่า
ครับ
มันไม่ไม่ค่อยมี choice อื่นให้เลือกนะครับ อันที่สองก็คือเป็นยากลุ่มที่ที่ตะกี้เราพูดกันถึงยาคุม แต่ว่ามันจะเป็นยาในกลุ่มที่ปรับฮอร์โมนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหนึ่งในตัวอย่างก็คือยาคุมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยาขับปัสสาวะ กลุ่มที่สามจะเป็นยาวิตามิน A หรืออนุพันธ์ของวิตามิน A แบบรับประทาน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นยาตัวที่เราใช้กันมานานเกิน สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังคงประสิทธิภาพในการรักษาสิวที่ค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นสามกลุ่มนี้จะเป็นสามกลุ่มหลักในการที่เราจะพิจารณาว่าคนไข้เป็นเพศหญิงเพศชายมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน มีสิวลักษณะใดเด่นน้อยแตกต่างกัน แล้วก็ค่อยพิจารณาคัดเลือกให้เหมาะสมกับคนไข้คนนั้นนะครับ ส่วนยาทาก็จะแบ่งเป็นหลายกลุ่มเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็อันที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มอนุพันธ์ของวิตามิน A ที่เป็นแบบทานะครับ อันที่สองก็จะเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะ ก็คล้ายๆกับยาที่เป็นกลุ่มรับประทาน แต่อันนี้จะเป็นแบบชนิดทา กลุ่มที่สามที่แบบยารับประทานไม่มีก็คือกลุ่ม benzoyl peroxide แล้วก็กลุ่มที่สี่เนี่ยก็จะคือเป็นกลุ่ม azelaic acid หรือกลุ่มยาที่มันมีอยู่ในกลุ่ม acid นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มย่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นยาทาเนี่ยอาจจะมีกลุ่มหรือตัวตัวเลือกเยอะกว่านิดนึงครับอาจารย์
ครับ